ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีธนูนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า วันจันทร์ที่ 11 เมษายนถึงวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน ผมคงจะให้คำนิยามของชาวลัคนาราศีธนูไว้ในแบบนี้ว่า เป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานและชื่อเสียง ดาวไปอยู่ในภพที่ตีโกนกับลัคนาราศีธนูถึง5ดวง ประกอบไปด้วยดาวอาทิตย์มหาอุด ดาวพุธเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนความรักดาวราหูดาวเกตและดาวมนุษย์อยู่ ความสำเร็จต่างๆชื่อเสียงต่างๆ จะมาสู่ชาวลัคนาราศีธนู ส่วนดาวพฤหัสที่ย้ายในวันที่8เมษายนนั้น ก็ได้ไปอยู่ในเรือนที่4เขาเรียกเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานโอ้โหงานโคตรดีเลย งานโคตรดีเลยครับแล้วดาวพฤหัสตรงนี้นอกจากเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังได้อีก2ตำแหน่ง ตำแหน่งเยอะมาก <laughs> นะครับ ได้เกษตราธิบดี ได้ปัญจมหาบุรุษโยกนะกฎเกณฑ์ของปัญจมหาบุรุษโยกคือดาวใดก็ตามที่เป็นเกษตรหรือมหาอุดไปอยู่ในภพ1 4 7 10จะได้ปัญจมหาบุรุษโยกโคตรดีตามหลักของโหราศาสตร์พระไตรฮินดูเราฟังดวงเราก็ต้องรู้เคล็ดดวงเคล็ดลับดวงเหมือนกันแล้วก็ไปได้ตำแหน่งอีกตำแหน่งคือตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์นั้นพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดีมากๆเลยมีความสำเร็จดีมากนี่คือปทุมเกณฑ์ดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสนะพอไปดูดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็ปทุมเกณฑ์อีกศุกร์โยกหน้าศุกร์อยู่ในภพที่3ได้ปทุมเกณฑ์ชื่อเสียงความสำเร็จดีมากเสน่ห์ต่อวงสังคมต่อเพศตรงข้ามดีมากแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆนะครับ และเรื่องการเงินดาวเสาร์เองก็ไปอยู่ในเรือนการเงินก็ถือว่าโชคดีมีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งสัปดาห์สบายใจได้เลย วันจันทร์นะครับเป็นวันที่คุณจะต้องทุ่มเทให้กับเรื่องของงานอย่างมากทีเดียววันอังคารจะจุกจิกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเล็กน้อยวันพุธพฤหัสศุกร์โอ้ย3วันนี้งานดีมากนะดูปากซินแสหมิงงานดีมาก <laughs> นะครับมีความสำเร็จดีมากแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่คุณกังวลนิดๆอาจจะหมายถึง งานเยอะกลัวว่าตัวเราเองนั้นจะทำได้ไม่เต็มที่แต่เอาเป็นว่าถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของงานก็แล้วกันวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็แฮปปี้สบายๆชิลๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักถ้าเราพูดกันแบบลึกลงไปแล้วในสัปดาห์หน้านี้ ชาวธนูนะครับใครที่มีคนรักหรือมีแฟนอยู่แล้วแล้วมีปัญหาจุกจิกไม่สบายใจต่างๆก็จะกลับมาพูดคุยกันด้วยเหตุผลแล้วคุยกันในแง่ที่ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับแต่อย่าไปชวนคุยวันอังคารนะวันอังคารไม่ดีมึงจะคุยก็คุยวันอื่นเข้าใจไหมไอ้พวกธนูทุกท่าน ส่วนใครที่ยังโสดสัปดาห์หน้านี้เสน่ห์แรงจริงๆ ศุกร์โยกหน้าศุกร์ไปอยู่ในเรือนราหูแล้วก็ไปโยกกับราหูเป็นเสน่ห์เป็นเซ็กเอพริลเป็นเสน่ห์ทางเพศเลยนะคบหาหรือคุยกันอยู่กับใครอยู่มีโอกาสสัมพันธภาพจะดำเนินไป ตามคุณสมบัติของศุกร์กับราหูตรงนี้โดยแท้แล้วศุกร์ก็ไปอยู่กับอังคารอีกมึงเอ้ยนะครับนั่นแหละชาวธนูเนี่ยนะครับมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามจริงๆก็อธิบายให้ฟังไว้ตรงนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี